สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้นะคะ อาจารย์ก็จะพาออกแบบ user interface นะคะ หรือ interface ของหน้าเว็บหรือแอปของเรานั่นเอง ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะเขียนโปรแกรมเนี่ย เราก็จะต้องมีดีไซน์ก่อนว่าเราจะให้หน้าแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์ของเรามีหน้าตาเป็นยังไง นี่คือส่วนสำคัญเลย เพราะฉะนั้นมันจะมี tool อยู่ค่อนข้างเยอะที่เราสามารถเลือกใช้ได้นะคะ พวก XD ของ Adobe หรือตัว Figma วิดีโอนี้อาจารย์จะพาใช้ Figma นะคะ Figma เราก็มาที่ Google แล้วก็ search คำว่า Figma นะคะ มันก็จะไปที่ figma.com พอเราเข้ามามันจะให้เราสมัครสมาชิกก่อน ก็สมัครให้เรียบร้อยนะคะ พอสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเข้ามาในส่วนของ Account ของเรา นะคะ Account ของเราเราก็จะเห็นว่าเราคือใคร เราทำแบบฟรีอยู่ตอนนี้ ถูกไหมคะ แล้วเราจะเริ่มสร้างการออกแบบมันก็จะมีตรงนี้นะคะ Design File นะ สร้างโปรเจกต์ใหม่ก็คือตรงนี้ แต่ถ้าเรามีโปรเจกต์อยู่แล้วอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรา เราสามารถเปิดไฟล์เดิมได้ก็มาตรงนี้แล้วก็ Import ไฟล์นั้นเข้ามานะคะก่อนอื่นอาจารย์บอกว่ายังไม่มีไฟล์เลย อาจารย์จะเริ่มใหม่นะคะ กดตัวนี้ค่ะ Design File นะคะ Design ตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะกดมาเห็นหน้านี้ ก่อนอื่นตั้งชื่อสาให้เรียบร้อยนะคะ ตั้งชื่อเสร็จแล้วก็แค่พิมพ์เข้าไปเฉยๆ มีเมนูตรงนี้ให้เราเห็นนะคะ เมนูนี้ก็คือให้เคลื่อนหรือ resize สิ่งที่เราสร้างขึ้นมาตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวสร้างเฟรมหรือสไลด์หน้าจอออกมาเป็นส่วนๆนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น object ต่างๆ ที่เราสามารถใช้ในการออกแบบปุ่มก็จะเป็นปุ่มสี่เหลี่ยมใช่ไหมหรือจะเป็นวงกลมหรือจะเอารูปเข้ามาก็เลือกตรงนี้นะ ตรงนี้ถ้ามีการตกแต่งด้วยปากกาดินสอเพิ่มเติม พิมพ์ text ข้อความนะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวคอมเมนต์ต่างๆ แล้วก็จะมีเมนูข้างล่างตรงนี้ Layer ตรงนี้จะทำให้เห็นว่าเรามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ มันเรียงกันยังไง อะไรอยู่ข้างบน อะไรอยู่ข้างล่างนะคะ Asset ก็จะมีรูปมีอะไรอยู่ตรงนี้บ้าง ตรงนี้จะเป็นหน้านะคะ ตอนนี้อาจารย์มีแค่หน้าเดียวตรงนี้ แต่ถ้าหน้านี้เต็ม อาจารย์อยากไปเพิ่มหน้าต่อก็กดปุ่มบวกนี้ได้นะคะ เมนูขวามือตรงนี้เป็นเมนูที่จะบอกว่านี่คือสิ่งที่เราออกแบบอยู่นะคะ ส่วนดีไซน์ แต่ส่วน Prototype คือเวลาเราจะทดสอบมันจะมีอุปกรณ์ให้เราทดสอบได้ว่าหน้า UI ที่เราออกแบบมาเนี่ย นะคะ มันจะไป test บนอุปกรณ์ตัวไหน อุปกรณ์ที่เขามีอยู่แล้วก็จะเป็น iPhone Google iPad Apple Watch ตรงนี้มันทำให้เราเห็นขนาดคร่าวๆของแต่ละ device นะคะ แต่ถ้าเราจะออกแบบเป็นสิ่งของเราเอง มันก็จะมี custom size แล้วก็ปรับขนาดได้เหมือนกัน นะคะ ตัว prototype ตรงนี้จะสังเกตเห็นว่า มันจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ด้วย ก็คือให้เราลากว่าจากเฟรมนี้จะไปเฟรมนี้ก็คือกดปุ่มนี้ แล้วจะให้ไปแสดงเฟรมไหน หน้าจอไหนที่เราจะมองเห็นต่อไปนะ กดตรงไหนเราจะไปหน้าอื่นเป็นต้น เดี๋ยวเราจะมาลองทำกันนะคะ inspect ก็จะเป็นข้อมูลรายละเอียดของ สิ่งที่เราเลือกนะ คราวนี้เราจะบอกอาจารย์จะให้หนูมานั่งลากเอาเลยใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่มีไอเดียเราก็ลากอย่างนี้ค่ะ แต่ สมัยนี้เนาะมันก็จะมีสิ่งที่เขาออกแบบไว้แล้วอะเยอะแยะเลยนะคะ มีเมนูแรกตรงนี้กดลงมานะ แล้วมันมีคำว่า plugin ตรงนี้ นะคะ หรือ library อาจารย์แนะนำให้ไปที่ plugin ก่อนนะคะ แล้วกดมาที่ browse plugin in community เมนูนี้นะคะ มันจะไปเปิดหน้าเว็บไซต์ของ community ที่คนที่ใช้ Figma นะคะ แล้วเขาอยากจะแชร์ นะคะ สิ่งที่เขามีอยู่ แชร์ตรงนี้มันมีทั้งส่วนของ plugin ที่มาเป็นส่วนเสริมของหน้า UI Figma เอง หรือเป็นเทมเพลตที่มันมีอยู่แล้ว มี creator ที่เขาสร้างไฟล์ต่างๆ ไว้อยู่แล้ว เห็นไหมคะ จะมีทั้งฟอนต์ ทั้งไอคอน นะ เรากดปุ่มค้นหา ได้เลย เราจะค้นหาคำว่าอะไร เราก็ค้นหา ตอนนี้อาจารย์บอกว่าอาจารย์อยากออกแบบ mobile design ขอดูไอเดียหน่อยซิ มันมีอะไรบ้าง อันนี้เห็นไหมคะ มันก็จะเอามาให้เราทั้งหมดเลย เราสามารถเลือกตัวที่มันเป็นไฟล์ นะ ก็คือเห็นไหมมันจะมีหน้า UI Food Delivery App เราก็สามารถไปเอาของเขามาใช้ได้นะคะ หรือจะมาดูตรงส่วน plugin นะ มันก็จะมี plugin ให้เราใช้ บางคนก็บอก โอ้อาจารย์มานั่งวาดเองก็ไม่ไหวมา มันก็จะมีส่วนของไอคอนนะคะ ที่เราสามารถนำมาใช้ได้ Mockup 3D ไอคอนซะเยอะนะคะ Breakpoint นะโค้ด นะ แล้วก็เช็ค UI ต่างๆ ตอนนี้จะเห็นว่าอาจารย์ลงไปบางตัวแล้วนะคะ ตัวไหนที่เราอยากลงเราก็กดปุ่ม install นะ ตัวไอคอนที่อาจารย์ลงไปแล้วคือ Iconify นะคะ ตรงนี้ค่อนข้างดีมันมีไอคอนเยอะดีอาจารย์ชอบนะคะ ก็กดปุ่ม install กดเข้ามาที่มัน แล้วก็กดปุ่ม install มันก็จะขึ้นอย่างนี้ว่ามัน install เรียบร้อยแล้ว เวลาเราเข้ามาใน Figma ของเรา นะ เข้ามาใน Figma ของเรา นะ เราก็จะเห็นเมื่อกี้มันก็คือเปิดเบราว์เซอร์เฉยๆนะคะ พอเข้ามาในหน้าโปรเจกต์ของเราตรงนี้ นะแล้วเราอยากใช้ไอคอนต่างๆ เราก็มาที่ตรงนี้เราดาวน์โหลดเป็น plugin ไปแล้วถูกไหมคะ ก็มาที่ plugin แล้วก็มาที่ Iconify เห็นไหมคะ มันก็จะมีหลายอันเลยให้เราเลือกใช้ นะคะ แล้วแต่ว่าเราจะเลือกอันไหน สมมติว่าตอนนี้อาจารย์อยากได้ บอลลูนเลือกไว้นะคะ เลือกไว้ มันสามารถเซต นะเซตสีได้ที่เราต้องการเห็นไหมคะ เซตขนาดได้ เล็กไปไหม นะคะ ดูโค้ดของมันนะคะ ดูเนี่ยมันจะเห็นคุณสมบัติต่างๆ เวลาการใช้งานใน React ทำยังไงนะคะ แต่ถ้าเราทำเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็กดเลือกเสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม import นะคะ กดปุ่ม import ตรงนี้นะคะ จะเกิดอะไรขึ้นกดปุ่ม import แล้วปิดได้ มันมาแล้วค่ะ มาในโปรเจกต์ให้เราแล้ว แล้วเราก็จะเห็นตรง layer ของมันตรงนี้ เห็นไหมคะ เป็นเวกเตอร์มาให้เราแล้ว เราก็สามารถใช้งานมันได้แล้วในส่วนดีไซน์ของเรา นะคะ เราสามารถปรับขนาดได้ นะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะใช้ยังไง แล้วเรากดที่ inspect เราก็จะเห็นเรื่องขนาดของมัน นะคะ พวกนี้คือสิ่งที่เราทำ import มาจาก plugin แต่คราวนี้โอ้อาจารย์มันก็ไม่ไหวนะ มานั่งทำทีละส่วนก็ยากอยู่ ถูกไหมคะ มันมีตัวที่อาจารย์เคยบอกพวกเราคือเราสามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ได้ เห็นไหมคะ ก็เลือกเอาว่าเราจะเอาของคนไหนมาใช้นะ อย่างตรงนี้นะ อาจารย์เคยใช้ของคนนี้ นะคะ มันเรียกว่า d a s e d a s e นะคะ search ได้เลยก็อยู่ใน Figma นี่แหละ มันจะมีหน้าประมาณนี้ให้เราอยู่แล้ว นะคะ มันก็จะบอกเห็นไหม layout ว่าแต่ละหน้าตรงนี้นะคะ หน้า sign up อาจารย์บอกว่าอยากได้หน้า sign up นี่แหละ นะ อาจารย์ก็สามารถก๊อปของเขามานะคะ เราเลือกหน้านี้เสร็จแล้ว เห็นไหมคะ มันเลือกแล้ว กด Ctrl C นะคะ กด Ctrl C แล้วก็มาที่หน้าโปรเจกต์ของเรา แล้วก็กด Ctrl V หน้านี้ก็จะมาให้เราแล้ว พอได้เบื้องต้นนะ ด้วยความที่เราเป็นมือใหม่ เราไม่อยากทำเองทุกอย่าง แล้วเราเน้นเรื่องการเขียนโปรแกรมนะคะ ในตอนนี้เราก็สามารถมาปรับแต่งตรงนี้ได้นะคะ ลง ทะเบียน เห็นไหมมันก็จะเร็วกว่าการที่เราจะต้องมานั่งเขียนใหม่ทั้งหมด ถูกไหมคะ เราจะแก้ตรงไหนเราก็เข้าไปแก้ทีละส่วนทีละส่วนไป นะ ตรงนี้คือการใช้สิ่งที่มันมีอยู่แล้ว นะ แล้วก็เราก็จะเห็นไหมคะ ตอนนี้เพจที่ 1 ของเรานะ มีอะไรบ้างอยู่ในนี้ นะคะ มันก็เรียงตัวให้เราเห็นอยู่ นะคะ อันนี้คือส่วนของ sign up เราเลือกทั้งหมดก่อน เพราะว่าเราอยากย้ายมันให้มันมาอยู่ตรงนี้ นะคะ พอ sign up เสร็จนะคะอาจารย์อยากทำอะไรอีกอาจารย์อยากให้พอกด sign up แล้วเนี่ย มันมาหน้าอื่น นะ มาหน้าอื่น อาจารย์ก็ลองเลือกดูอาจารย์อยากให้มันมาหน้า profile กดหน้า profile เหมือนกัน Ctrl C เหมือนเดิมนะคะ แล้วมาที่โปรเจกต์เรา แล้วก็มา Ctrl V เราก็จะได้หน้าที่ 2 ของเราอย่างนี้ เราสามารถตกแต่งได้นะคะ เราสามารถตกแต่งได้ แต่นี้อาจารย์อยากให้เห็นการใช้งานเฉยๆนะ การออกแบบ UI มันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิด แต่มันใช้เวลา แล้วก็ใช้ความละเอียด แล้วก็ใช้ความคิดสร้างสรรค์ นะ การเริ่มต้นจากศูนย์เลย มันอาจจะเสียเวลา บางทีเราไปดูไอเดียมา แล้วเราก๊อปมาเป็นส่วน เอามาใช้รวมกันก็ได้ แต่การก๊อปมานะคะ เราก็ต้องไปดูว่าเขามีลิขสิทธิ์หรือเปล่า แต่อย่างเงี้ยเขาให้ลองใช้ได้ก็เอามาใช้ได้ นะคะ เสร็จแล้วอาจารย์อยากให้ดูว่าตอนนี้เรามีส่วนดีไซน์และ2หน้า ถูกไหมคะ อาจารย์บอกว่าอยากให้เขากดหน้า continue เนี้ย เรามาเปิดหน้านี้ อาจารย์ใช้ตรงนี้ค่ะ การสร้างเฟรม ไหมคะ การสร้างเฟรมนะคะ หรือทำสไลด์นะ ตอนนี้อาจารย์บอกว่าอยากให้กดปุ่มเนี้ย แล้วมันไปหน้านี้ ถูกไหมมาหน้านี้ ถูกปะคะ เราทำ สร้างเฟรมซะ เพราะฉะนั้นทำไงคะ มากดปุ่มเฟรม นะคะ แล้วก็ สร้างเป็นเฟรมไว้ นี่คือเฟรมที่ 1 อยากให้กดตรงนี้ นะคะ เห็นไหม เห็นเฟรมแล้วถูกไหมคะ คราวนี้กดปุ่ม prototype ค่ะ แป๊บนึงนะ ทำไม อุ้ย อันนี้มันใช้ Ctrl Z ได้เลยนะคะ มันใช้ Ctrl Z ได้เลยนะ การ undo ต่างๆ สร้างสไลด์นะคะ สไลด์แค่ปุ่มนี้ ถูกไหม แล้วมันจะมีปุ่มบวกตรงนี้เห็นไหมคะ นี่คือการทำ prototype บอกว่าถ้ากดปุ่มนี้เราจะให้ไปที่ไหน นะ แต่ตอนนี้เราก็ต้องบอกว่าให้มันมาทางหน้าตรงนี้ ถูกปะ เราก็มาทำเหมือนเดิมนะคะ ให้มันเป็นแสดงหน้านี้ซะ ขีดมาทั้งหมด ปั๊บ เห็นไหมคะ คราวนี้เราจะเห็นว่าเรามีสไลด์อยู่2ตัว ถูกไหม นะคะ เราอยากให้มันลากจากปุ่มนี้กดปุ่มนี้เรามาเปิดหน้านี้ นะก็คือการที่เราลากจากปุ่มกลมๆตรงนี้นะคะแล้วก็มาชี้สิ่งที่เราสไลด์ในหน้าต่อไป เห็นไหมคะ มันก็จะบอกว่าอันเนี้ยให้เกิดอะไรขึ้นถ้า on click นะ ให้มาเปิดหน้านี้ เห็นไหมคะ เปิดทันทีเลยก็เซตโอเคเรียบร้อย นี่คือการสร้างปุ่ม แล้วเวลาเราจะทดสอบ นะคะ เรากดปุ่มตรงนี้ค่ะ ปุ่ม play ตรงนี้ มันก็จะมาเปิดใหม่ นะแล้วมันก็จะรันแอปพลิเคชันของเรา ให้เราทดสอบบนอุปกรณ์ที่เราเลือกไว้ อย่างตรงนี้ เห็นไหมคะ ตรงอื่นอาจารย์ไม่ได้ทำสไลด์ไว้ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ให้เรากด ตรงไหนที่จะให้เรากด มันจะเป็นแบบนี้ ก็คือเราต้องไปสร้างสไลด์ไว้ มันถึงจะกดได้ กดแล้วไปเปิดหน้าไหนตามที่เราออกแบบไว้ ง่ายๆตรงนี้นะคะ อันนี้คือการที่ เราสร้าง UI แล้วก็มีการสร้างสไลด์ไว้เพื่อให้เกิด action เวลา run prototype ต่างๆ จริงๆแล้วก็คือเราจะต้องมานั่งทำปุ่มทีละปุ่มทีละปุ่ม เพราะแต่ละปุ่มนี้มันก็จะไปอีกหน้าหนึ่ง แต่ละปุ่มนี้ก็จะไปอีกหน้าหนึ่งถูกไหมคะ เราก็ต้องมีหน้า UI ค่อนข้าง ครบก่อนแล้วเราถึงค่อยมานั่งไล่ลากเส้นเส้นทีละเส้นแบบนี้ นะ อันนี้คือเรื่องของ การใช้ Figma การใช้ plugin ต่างๆนะคะ แล้วก็การไปเอาดีไซน์ที่เขามีอยู่แล้วมาใช้ นะ ทุกอย่างเราสามารถไปหาได้ที่ Community ของ Figma นะคะ แล้วมันก็จะให้เรา search เลย Figma เนี่ยไม่ได้ใช้สำหรับแค่การออกแบบ UI อย่างเดียวนะคะ Figma เขาใช้สำหรับการออกแบบทั่วไปด้วยหลายอย่างนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้ามาเราจะเห็นนะคะ มีการออกใช้ฟอนต์ต่างๆ plugin ต่างๆ UI Kit เราก็เลือกดูได้ว่ามันมีอะไรบ้าง ที่เราสามารถนำมาใช้ นะคะในตัวโปรเจกต์ของเรา นะค่อยๆอ่านแล้วก็ดูว่ามีใครลงเยอะคนลงน้อย การลงเยอะก็แบบว่าเอ้ยมันน่าจะดีอ่ะมีคนแนะนำแล้วก็ใช้ต่อๆกันหลายคนถูกไหมคะ อันนี้คือเรื่องของการเลือก plugin แล้วก็ดีไซน์ นะคะ แล้วก็นำมาใช้งาน ตอนนี้เราจะใช้เมนูพวกนี้ได้แล้ว ถูกไหมคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับวิดีโอนี้นะคะ XD ก็จะเหมือนกัน เราก็จะมีให้ดาวน์โหลด plugin ใน XD เหมือนกันนำมาใช้ร่วมกันนะคะ และ XD ก็จะมีส่วน Prototype ให้สร้างเป็นปุ่ม แล้วก็บอก Action ถ้ากดปุ่มนี้แล้วมันจะไปที่ไหน เหมือนกันเลยเมนูก็จะคล้ายๆกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราถนัด ยี่ห้อไหนแค่นั้นเอง โอเคนะคะ วิดีโอนี้อาจารย์ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ